สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะชวนเพื่อนๆมาทำ ดินปลูกใบก้ามปูกันนะครับ ก็ได้ดินคุณภาพออกมาดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ แกลบดิบ1ส่วนนะครับ แล้วก็ใบก้ามปู1ส่วนครับ ตามด้วย ปุ๋ยคอก ครึ่งส่วนนะครับผมใช้เป็นมูลวัวนะครับ ครึ่งถังนะครับใช้นะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนนะครับ สุดท้ายก็ดินเก่านะครับที่ใช้ปลูกผักเอามาผสมอีก1ส่วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อ คลุกเคล้ากันดีแล้วนะครับเราก็ราดรสด้วย น้ำหมัก EM นะครับถ้าไม่มีก็ใช้น้ำทั่วไปก็ได้ครับ หมักนะรสนะครับรสให้ชุ่มนะครับ ทำการรดให้ชุ่มผมใช้เป็น EM นะครับ มันจะช่วยย่อย ให้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อรดเสร็จก็ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ดูความชื้นนะครับระดับหนึ่งนะครับ ช่วงความชื้นไม่เป็นไรนะครับแค่ให้เปียกๆไว้ก็พอครับเพราะว่า เราสามารถ ที่จะ รดน้ำใหม่ได้นะครับเวลามันแห้งนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้นะครับ เก็บแล้วก็ปิดไว้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ หมักไว้นะครับถ้าเราลองมาเปิดดูนะฮะถ้าแห้งนะครับเราก็ทำการเจาะกองเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำ ลดลงไปนะครับ เอาน้ำลดลงไปนะครับคล้ายๆทำปุ๋ยหมักนะครับ แต่นี่เป็นดินนะครับ ก็ใช้เวลา ประมาณอันนี้ที่ผมทำก็ ประมาณ 2-3 วันครั้งครับผมมาเปิดดูนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับถ้าไม่แห้ง ก็ไม่ลดนะครับแต่ถ้ามันเริ่มแห้งก็เริ่มลดให้มันนะครับ เจาะรูแล้วก็เจาะกองแล้วก็รดน้ำ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 20 วันนะครับ เนี่ยดินที่ได้นะครับ20หลังจาก 20 วันไปแล้วนะครับ ดินก็จะเป็นร่วนซุยดีนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีพวกไส้เดือนอะไรมาอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าดินเย็นแล้วนะครับคือเอามือจับดูถ้าเย็นแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังรู้สึกอุ่นๆหรือร้อนอยู่ก็ ทิ้งไว้ก่อนสักพักนะครับ ให้มันหายเย็นให้มันหายร้อนก่อนนะครับ ของผมตอนนี้นะฮะดินก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ แต่ว่าก่อนเอาไปใช้ผมก็ เอาน้ำหมักอย่างพวก BT หรือพวกบิวเรียนะครับ มาราดรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กันพวกเชื้อรานะครับ นี่ผมใช้พวกน้ำหมักพวกบิวเรีย BT นะฮะเมทาไลเซียมอะไรพวกนี้ หมักไว้แล้วก็มาลดนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ อันนี้หลังจากนี้ผมก็จะเอาใช้งานแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้แนะนำพอเป็นแนวทางนะครับเผื่อว่าใครต้องการหมักดินใช้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ